สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้เราจะมา Review ความสามารถของเจ้า Smoker ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมเอาละครับร่าง 5 ดาวที่หลายๆคนถามกันเข้ามาครับเนื่องจากว่า มันน่าอัพไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่ากว่าจะขึ้นมา 5 ดาวได้เนี่ยต้องใช้ค่าประสบการณ์มากมายเหลือเกินครับใช้เต่าเขียวเป็นหลายสิบตัวหลายร้อยตัวเลยก็ว่าได้นะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูความสามารถกันเลยนะครับค่า status อะไรเนี่ยร่าง 5 ดาวนี้ค่อนข้างสูงเลยนะ HP 1,800 ที่เลเวล58 Attack 1,100 นะครับค่า Recovery เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ300 กว่านะครับผมแล้วก็มีกัปตัน Ability ผมว่าไม่ค่อยดีนะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลง 25% นะครับผมตัวนี้ไม่เหมาะกับการเป็นกัปตันเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าไม้ตายครับไว้เอาครับช่วยลด damage ลง 50% เป็นเวลา 3 turn ครับโอ้โหอันนี้แหละครับที่ค่อนข้างดูดีนะ 50% 3 turn นี่ก็โอ้โหหายไปครึ่งครึ่งครึ่ง 3 turn นี่เรายืนแทงกันสบายเลยนะครับผมแล้วก็มี turn ของท่าไม้ตายในการชาร์จเนี่ย15 turn เท่านั้นเองถ้าเลเวล1ก็คือ22 turn ด้วยกันนะครับผมก็จะใช้ทีม สีเขียวครับวันนี้ครับไปลุยกับMr.3 ใน ปราสาทโดลูโดลูนั่นเองไปลุยกันดูครับผมซึ่งผมจะใช้ตัวเพื่อนเป็นเจ้า Smoker ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับมาดูกันว่าใครตั้งไว้บ้างนะฮะ มีหรือเปล่ามีแต่มีฮอกนะมีฮอกเต็มไปหมดเลยนะครับผมอ้าวเจอแล้วนะครับชื่ออะไรเนี่ยโอเด้งโอเด้งโอแดง <laughs> นะครับผมขอขอบคุณน้องหม่ำนะครับที่ตั้งเจ้า Smoker ร่างมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ผมนี่เลยนะครับทีมวันนี้ครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมมาดูเลเวล79 status สวยงามขนาดไหนโอ้โห HP 2,000 กว่าแล้วนะฮะ เลเวล79 HP 2,000 กว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับค่าพลังโจมตีถึง 1,200 โอ้โหใช่ย่อยใช่ย่อยเลยนะครับเอาละ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทีมแบบนี้ครับจะโหดร้ายทารุณแค่ไหนมาดูนี่ไหม <laughs> นี่เลยครับผมมีเรือด้วยนะครับผมจะใช้เรือที่ แปลกๆเพิ่งได้มานั่นเองกับMiss Love Duck ของเรือของอลูบิด้านั่นเองนะครับช่วยลด damage ความเสียหายที่ได้รับลงอีก 6% ด้วยกันซึ่งการคิดเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายเนี่ยมันคิดแบบทวีคูณนะครับไม่ใช่เอา 6 มาบวก 25 แล้วเราก็ลด damage ไป 31% ไม่ถูกต้องจริงๆมันต้อง ความเสียหายที่ได้รับจาก การลดเนี่ยเท่าไหร่ 25% รับมา 75 ครับแล้วก็ลดอีก 6% เราก็รับมาอีก 94 ครับมันต้องเอา 0.94 คูณกับ 0.75 ครับนั่นคือความเสียหายที่เราจะได้รับนั่นเองซึ่งมันไม่ถึง มันจะ รับมาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะไม่ลด 31% ขนาดนั้น เราจะไม่ใช่ได้รับ 69% นะ get ตรงนี้นะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นครับ พวกความเสียหายที่ได้รับเนี่ย ไม่ต้องตั้งเป็นกัปตัน 2 คนครับ มันไม่ค่อยแสดงผลออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับผม เอาเป็นคนเดียวก็พอแล้วนะครับ เอาละครับ มาดูทีมนี้กันนะครับผม ว่าจะสู้เจ้า Mr.3 ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอาตัวเด่นๆมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กัน2คนนะฮะท่ามกลางกับโซโล เอาเลยครับผม นี่ครับ ตัวเพื่อนตีไป 2,000 นี่ครับตัวผมตี 5,000 นี่ โอ้โห เอาละครับผมไม่มี damage เลยนะครับทีมนี้ <laughs> เนื่องจากว่าเรือก็ไม่ใช่เรือแมรี่ไง ผมว่าผมเลือกลูกทีมมากากไปหรือเปล่านะ <laughs> ตีไม่เข้าสักคนเลยนะครับผม โว้กระตุกนิดหน่อย เอาละเอาละว่ายังไง เอาไปตีเต่าอีกแล้ว โอเค นี่ครับความสามารถของ Miss Love Duck ทำงานนะครับโดนโจมตีเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่ถึง500เลย ชิลมาก ไหนมาดูการโจมตีของเขาอีกทีหนึ่งว่าใครแสดงผลบ้างนะครับเขาจะมี การแสดงผลของกัปตันอยู่นะ ใครรู้เนี่ยก็ดูกันไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับใครโดนโจมตีบ้างนี่ครับตัวที่เปล่งแสงครับเป็นเรือ Miss Love Duck กับกัปตัน Smoker ไม่ใช่กัปตันตัวเพื่อนครับ Smoker ตัวเพื่อนเนี่ยก็จะเปล่งแสงออกมาความสามารถกัปตันแสดงผลนั่นเองนะครับผมจัดไป เลื่อน 18,000 เองเหรอน้อยมากๆเลยนะฮะ มากินเนื้อกัน นี่ครับทีมนี้ครับ กินเนื้อได้รุนแรง พอสมควรนะฮะ ถือว่าดี Damage ลดลงเราก็มีเนื้อมาเสริมครับเพราะฉะนั้นทีมนี้จะล้มยากขึ้นนะครับผม เอาละ มาครึ่งทางแล้ว โอ้ ลูกจ้องนี่ไม่คลานามือเลยนะฮะ แม้เราจะโจมตีเบาก็ตาม มาดูการโจมตีของเจ้าหน้าไม้หน่อยไหม ว่ารุนแรงขนาดไหน มาครับยิงมาพึกพึกพึกโอ้โห 1,550 นี่เป็น damage ที่ลดแล้วนะครับผมถ้าโดนเต็มๆนี่ไม่อยากคิดเลย มาดิ สู้ครับสู้ครับ เจอกับ บาร็อกเวิร์กครบทีมเลย เอาละครับไป2คนแล้วครับ อันนี้เจอกับสายบูเนี่ยจะเอาลงไหม เอาตัวสายพลังใจลงก่อน ลูกแก้วตรงสี ไม่ล้มครับ โอ้ต่อยมา 1,122 ต่อยเหรอเตะสวนเด็เอาพลองไปกินเรียบร้อยฮะอ้าว โอ้โหแล้วไม่ตีต่อ <laughs> กดพลาดไปเลยไม่เป็นไรกินเนื้อ โอเค สู้ได้สู้ได้โอ้โหเจอบู3คนครับ งานนี้ซึมแน่นอน ตีไม่เข้าเลยดู โอเค โอ้โหโดน3คนเลยไง ไม่ได้แล้วนะครับเราตีกันนานขนาดนี้ครับมาครับถ้าไม่ตายไว้เอา ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ มาครับขอลด damage นิดนึงนะฮะเพื่อความ อุ่นใจฮะ เพราะว่าน่าจะโดนไม่ใช่น้อยนะครับตัว นักมวยเนี่ย โอ้โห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 นี่ครับคนละ480เท่านั้นเองมันจะลดแบบทวีคูณนะเมื่อกี้เราโดนประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วเราก็ลดอีก 50% เราจะโดนประมาณนะครับประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 40% ครับตอนนี้ครับมันจะลดแบบทวีคูณนะ <laughs> โอเค ไปแล้ว1คน โอเค กินเนื้อ ไม่ได้เลยเห็นเนื้อแล้วต้องกิน โดนต่อยขนาดนี้ ร่วงครับ เอาล่ะเจอสายพลังใจบ้างฮะ นี่มีทุกสีเลยนะครับสำหรับปราสาทโดลูโดลูเนี่ย ถึกเหมือนกัน ถึกเหมือนกัน ไม่เป็นไรมีเนื้อมีเนื้อเอาละครับเลือด HP ใกล้เต็มแล้วนะฮะ ตีกันนานมากนานมากๆสายถึกมากินเนื้ออย่างเดียวเลย ผมว่าเนื้อนี่ก็ส่งผลกับรูปเกมเยอะเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครเล่น สายถึกๆเนี่ย เขาเอาเราไม่ลงเราก็ตีเขากระจุยเหมือนกันนะ ค่อยๆตีไป ไปแล้วหนึ่งคนครับ 1170ทำไมลูกจ๊อกเขาตีกันรุนแรง ถึกด้วยไงดู เลือดเยอะพอสมควร มาครับเจอตัวบูครับว่ายังไง เจอตัวบูตีไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โหดูครับ ไม่เข้าง่ายๆไม่เข้าง่ายๆด้วยยืนยิ้มอยู่เลย โอ้โหโดนจัดชุดหนักยังยืนยิ้มได้นะ กินเนื้อดิ เอาบอสแล้วนะครับผมเอาเลยครับเตรียมตัวกันดีๆโดน First Strike มาก่อนเลยนะครับผม Color Trap เอาแล้วครับได้ลูกแก้วสีสวยๆมา6ลูกครับตอนนี้ <laughs> สีแดง โอ้โห เอาแล้วครับผม เขาให้หาตัวจริงของMr.3 ครับ เจอลูกแก้วสีสันสวยสดงดงามอย่างนี้ครับเราเตรียมตัวแก้ทางมาเรียบร้อยครับผมสำหรับเซฟขาแดงนั่นเองวู้ฮู้ มาครับขอบคุณมิสโกลเด้นวีคด้วยนะครับผมทำลูกแก้วไว้อย่างสวยสดงดงามอย่างนี้เราต้องเจอกันหน่อยแล้วนะครับท่าไม้ตายอาชูล่าดาบหมอกเงินเบิกทาง โอ้โหตอดกันลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาเลยครับผมใครจะเป็นรายแรกครับผมขอเก็บ มิสโกลเด้นวีคก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อความสนุกสนานของผมเอง โดนไป 70,000 ครับ ตีมาเบาๆครับ และ turn ถัดไปครับเราจะโดนโจมตีอย่างรุนแรงครับ เราต้องแน่นอนมา White out ลด damage ครับ ยืนสู้ต้องลด damage ครับ สร้างเกราะขึ้นมาครับ 3 turn เลยทีเดียว มาสู้กัน เอาละครับปิวคนที่ 1ครับ ถึงเวลาของการล็อกแล้วเหรอ เอาละครับเขาล็อกเรา7 turn เลยทีเดียวนะครับผม โจมตีมา 3,000 เลยนะ โอ้โห อย่างเงี้ยเราจะเก็บเขาได้ง่ายๆหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะฮะ มีอยู่3คน สู้ยากสู้ยากบอกเลยนะฮะ แทงยังไงให้ได้7 turn 7 turn มาครับโดนอีก 3,000 ครับ โอ้โห รุนแรงนะฮะ เอาละโอ้โห โดนล็อก7 turn แบบนี้มัน ชอกช้ำระกำใจ White out มาครับสร้างเกราะสู้ครับ โอ้โห นี่มันสายลด damage โดยแท้จริง คิดว่าจะแพ้แล้วเหรอ โดนล็อกขนาดนี้นะฮะ โอ้โห ฟันฟันฟัน 3,120 ว้าว โหดร้ายเหลือเกินนะครับ นอนไป1คน นะครับผม แล้วจะโดนอีก 3,000 นะเนี่ย ดีนะลด damage ไว้นะครับผม นี่สายถึก แสดงฤทธิ์เลยนะครับ เรารอดจากการโจมตีของ Mr.3 ได้นะครับ โอ้โห โดนอย่างหนักครับ โดนอย่างหนัก 3,100 นะฮะ เอาละครับ turn ถัดไปครับ เราจะปลดแอกแล้ว ปลดแอกแล้วนะครับผม มาลดไป1คนแล้ว มาครับ ลด damage ยังไม่พอใจใช่ไหมมา การ์ดโฮ้ย นี่ลด damage กันรัวๆเอาละครับผมนี่สายลด damage นะครับ ลดกันรัวๆเลย แลกแจกแถม โดนฟันโดนฟัน1,800ครับคุณผู้ชม ถือว่ารุนแรงนะครับ แต่ก็ลดไปได้เยอะแล้วนะครับผมมาดูกันผมจะล้มทีมเขาได้ไหม เอาละครับผมใกล้แล้วนะครับใครจะล้มก่อนใครเนี่ย <laughs> เสียวมากเลยนะครับเราจะแพ้ก่อนหรือเขาจะแพ้ก่อนเราครับมาดูกันลุ้นกัน โอ้โห300 300คุณผู้ชม ภายใน2เชิญนี่แหละจบกันแล้วแหละมาครับ ใครจะอยู่ใครจะไป มีเนื้ออยู่ มีเนื้ออยู่นะครับมีเนื้ออยู่มาดูกันครับว่าเราจะรอดไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห โอ้โห900โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสำหรับสายลด damage ครับเรารอดแน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมเหลือตัวเดียวแบบนี้ครับ เสร็จเราแน่นอน ยอมหรือยัง Mr.3 โดนรุม6โดนรุม6เป็นยังไงหงายปะล่ะ วู้ฮู้เอาละครับ ได้เวลาเผด็จศึกแล้ว Dance Heaven วู้ฮู้มาอยู่ในเทคกันเลย ไปผับ เต้นเต้น Shall we dance Shall we dance อาร์ตโอ้โหเกือบตายนี่ผมไม่นึกเลยว่าผมจะรอด เรียบร้อยครับผมสำหรับ Mr. Tree Little Garden นั่นเองนะครับ ปราสาทโดลูโดลูโอ้โห จะรุมเยอะจะรุมเยอะเจอลด damage เป็นยังไงล่ะโอ้โห รอดไปได้ยังไงวะเนี่ย โอเคครับผมผ่านนะครับผมไม่นึกว่าจะผ่านเลยนะครับ เอาเลยครับผมเห็นความสามารถของ Smoker อย่างละเอียดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ สำหรับ Smoker นี่ก็ทำให้ดูแล้วนะ ว่าจริงๆเขาไม่เหมาะกับการเป็นกัปตันเท่าไหร่นะ ถ้าใครที่จะจัดทีมสีเขียวเนี่ยก็ โซโลคู่ไปเลยดีกว่าง่ายกว่านะครับผมเจอกับ Smoker มาเป็นความสามารถกัปตันเนี่ยไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรือ มิสเลิฟดักเนี่ยโอ้โห ใครจะเอามายืนแทงนะครับ อัปเกรดเลเวล10 แล้วก็ อะไรอะ เรือนะครับสำหรับเรือมิสเลิฟดักนี่ผมอัปเกรดมาเลเวล6นะครับ ยังไม่มีความสามารถที่ 2 เพิ่มขึ้นมานะ ก็แค่ลด damage ที่ได้รับลง 6%นะครับ เพิ่มเลเวลละเปอร์เซ็นต์ซึ่งเลเวล10 เนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวละคร Striker มั้ง น่าจะนะ Striker อีก100หน่วยนะครับ ผมเห็นความสามารถมาแล้ว แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง 10%เท่านั้นเอง ซึ่งมันเปลืองโคล่า ผมไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่อัพเต็มแล้วก็ สู้ๆครับเก็บโคล่าใหม่ <laughs> เพราะว่าจะมีเรือเก่งกว่าในอนาคตนะครับ รีบเก็บโคล่ากันสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ก็เสียโคล่าไปเยอะพอสมควรในการอัปเกรดเจ้านี้ขึ้นมานะครับ ไม่น่าอัพเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ใช้จริงนะครับผม โอเคครับสำหรับการ Review ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครขอเข้ามาไม่กดไลค์ขอให้ ดูคลิปผมต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม